อ๋อแล้วเมื่อวานลุง
เมื่อวานนี้หนูยังได้ไปบ้านเจ๊เลย
ฮะ
เมื่อวานหนูได้ไปบ้านเจ๊ผุดด้วย
บ่
เอาไปส่ง
เมื่อวานลุงที่ขับรถ
อันนั้น
ชื่ออะไรครับ
บุญปัน
อ๋อบุญปัน
เออ
เท้าบุญปันนะ
แม่นละ
เวลาเรียกว่าเท้านี่หมายความว่าไอ้เท้านี่หมายความว่า
นาย
ถ้าเป็นภาษาไทยก็คุณเนี่ยนะครับ
เออนั่นแหละ
แต่ว่าสำหรับเรียกผู้ชาย
เออต้องเป็นผู้ชายคันว่า
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่า
นาง
นาง
เออ
ทั้งแต่งงานแล้วและยังไม่แต่งงานก็เรียกนางหมด
แม่นละ
อ๋อ
มันต้องเป็นคำเทนน้ำ
ครับ
เทนน้ำ ว่าแม่หญิงผู้ชายจังซี่นะครับ
อ๋อ
ให้เก็บเงินแต่วันนี้
ถ้าผู้หญิงไม่แต่งงานยังไม่แต่งงานนี่เขาเรียกอะไร
สาว
สาว
เออ
แต่ถ้าแต่งงานแล้วเรียกว่านาง
เออ ก็บ่ว่าก็นางคือกันอยู่
อ๋อไม่ได้แยกกัน
แต่ว่า เออมันแยกๆกันแต่ว่าแต่งงานหรือบ่แต่งงานนั่นล่ะ
อืม
วานเดินไปไม่น่ากลัวเลย
มีอะไรไม่มีเลยแล้วลุงเนาะแถวนี้ขโมยขโจรบ่มีเนาะ
ฮะ
ขโมยขโจรมีบ่
มีอยู่
อ๋อมีอยู่
แต่บ่ค่อยหลายช่วงนี้ตำรวจมันเอาจริงด้วย
อืม
มัน เคร่งครัดใส่ซีเกม
อืม
เทียบกับฝั่งไทยฝั่งไทยยังเยอะกว่ามั้ง
<laughs>
ขับกันไง
มึงลองขับสัก2 วันเดี๋ยวก็ชินไม่ยากหรอก
นี่เพลง นักร้องลาวใช่ไหมครับเนี่ย
ไทย
อ๋อนักร้องเพลงไทยเหรอครับนี่
มุน เออมุนชิด
อ๋อ
คำสร้อย
เอาตะกี้ที่ฟังมานี่เพลงไทยตลอดเลยเหรอ
เพลงลาว บ่เพลงลาวได้ปนกัน
อ๋อไทยกับลาวปนกัน
ลาวนี่ก็เหมือนเมืองไทยอีกเมืองแหละ คือกันเนาะลุงเนาะ
แม่นแล้ว
มันเหมือนกันหมดแหละมายังมีไทยอยู่เลย
ส่วนหลายมันจะเป็นประเทศไทยแล้วบ้านข่อยนี่ <laughs> สินค้า 70-80% เป็นของไทยเบิด
อืม
เนาะ
จะเฮ็ดให้อนาคาของชีพบ้านผมเนี่ยมันแพง
อืม
พอเอามาจากบ้านเจ้า แม่ค้าเขาบ่เอาดอกทุนต้นทุนน่ะเขาต้องเอากำไร
อืม
เขารับมา ค่าขนส่งอะไรหมู่นั่นล่ะ
ม มันเราต้องพึ่งเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแหละ
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละเพราะว่าลาวมันบ่มีโรงงาน
ใช่ ต้องไป
แม้แต่น้ำมันนะ
อืม
ยังเอามาแต่ฝั่งนู้น
ครับ
น้ำมันบ้านผมแพงด้วย แพงลื่นบ้านเจ้าอีก
อื
เพราะว่าค่าขนส่งค่าอะไร
ม
แพงกว่าหมด
รถ อันนั้นว่ามาแต่พุ่นน่ะ
กับข้าวอาหารก็แพงเนาะลุงเนาะ
แม่นแหละกับข้าวก็แพงเพราะว่าแป้งนัวอิหยังอิหยังเอามาจากบ้านเจ้า
แล้วพวกเสื้อผ้าของใช้แพงไหมลุง
เออเสื้อผ้าของไทยเตะบ่ได้เลย
แพงเลยเหรอ
เออ
โอ้
ถูกมีสองอย่างบุหรี่กับเหล้า
จากไทยนะ
เออบ่เหล้านี่
บุหรี่กับเหล้าถูก
อ๋อ
อ่า
แหมมันไม่มีประโยชน์เลยนะลุงบุหรี่กับเหล้านี่
<laughs> มันบ่มีประโยชน์วะ
ลุงหนูเห็นเขาขายมะนาวมะนาวที่นี่ขายเป็นโลเหรอคะ
แม่นแล้ว
โลไหนวะอีก
8,000 กีบ
ก็โล24 บาท เอ้ยเท่าไหร่วะ
เฮ้ย
8 8 4 7 3 32 บาท
32
กูต้องไปเจอมะนาวเพชรอะกูซื้อมาเท่าไหร่วะ ขนาดเนี้ย ซื้อมา
วิทยาลัย
บาทวะ30กว่า 40 บาทเอง
ป้องกันชาติไกรสรพรหมวิหาร
กระทรวงอันน่ะป้องกันชาติ
ลุงอะซื้
อ๋อ
อมะนาวคาตู้เย็นไม่มีใครได้กิน
กระทรวงกลาโหมนะประเทศไทย
อ๋อ วิทยาคาร
ไม่
เออวิทยา
อ๋อนี่คือกระทรวงกลาโหมของเรา
เออเออเออ
ไม่มันกิน
ป้องกันประเทศ
ได้เรื่อยๆไง
ท่านไกรสอนนี่ท่านสิ้นไปแล้วหรือเปล่ายัง
สิ้นแล้วสิ้นแล้ว
ตอนนี้ท่านที่เป็นสีภูมิ นามสกุลอะไรนะ ภูมิสวรรค์
เออเดี๋ยวนี้
หนูฮักภูมิสวรรค์
หนูฮักหนูฮักก็ไปแล้ว
อ๋อสิ้นไปแล้วเหมือนกัน
เออ
แล้วตอนนี้ประธานประเทศคนปัจจุบันชื่ออะไรครับ
อ่าจุ่ม
นายจูม
คนเดี๋ยวนี้บัวสอน
นายบัวสอน
เออบัวสอนบุพวรรณนายก
นายกบัวสอน
เออ
แต่ประธานประเทศ
อ่า นายพลจุ่ม
นายพลจูม
เออ
อ๋อ ส่วนมากคนที่มีบทบาท
แม่นแหละ
ในประเทศนี่คือ นายกหรือประธานประเทศครับ
เอออยากเคียงกัน
อืม
มันทำหน้าที่บ่คือกันนะ
อ่า
แต่มันต้องประสานงานมันเคียงคู่
อืม
นายกกับนายก ประธานประเทศนะ
ครับ
กับนายก บ่คืออยู่ไทยได้นายกแล้ว
ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะแก๊สเอามีทางที่จีนแพงกว่ากัน